ครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง ตัวแปลงแบตนะครับ มันหลายคนก็ต้องเจอปัญหาอยู่แล้วว่าเนี่ยสมมุติเราซื้อมา อุปกรณ์ไร้สาย มันจะมีขั้วแบตที่ไม่เหมือนกัน เช่นเหมือนของตัวเลื่อยชักนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ก็จะมีฟันแบบนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นแบตของเครื่อง ตัดหญ้าไร้สายแล้วก็เป็นเครื่องฉีดน้ำนะครับ มันก็จะใส่กันไม่ได้ วิธีแก้ปัญหาก็คือเรา ซื้อตัวแปลงแบตนี่ครับ ประมาณ100 กว่าบาทครับ นี่ครับ มันจะมี2ด้าน นี่ ครับเราแบตเครื่องตัดหญ้ามา แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับ ก็จะได้หัวนี้แล้ว หัวเหมือนกันเลยกับแบต ได้ชัก ครับเวลาดึงก็เราก็กดออก มันจะแข็งนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันฟิตกันมาก แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ที่เราก็ใส่เลย แต่ผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า มันใช้กันได้ไหม นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้สุดนะครับ ไม่นั้นมันจะไม่ได้ นี่ยังไม่สุด ดันให้สุดเลย นี่ครับ นี่ ใส่แล้ว เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับว่ามันจะหมุนได้ยัง มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเราสามารถที่จะแปลงกับสว่านอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะแบตจริงๆมันก็คือแบตลิเธียมมันใช้ได้กันหมดเลย ทุกอุปกรณ์ ถ้าเราขั้นสูงเราก็สามารถที่จะ จำขั้วเข้าขั้วของอุปกรณ์ก็ยังได้ครับ หรือว่าเราจะจำแบต12 โวลต์ เข้ากับอุปกรณ์ก็ยังได้ครับ ครับ นี่ดูครับ นี่ดูงาน ให้ดูงานชัดๆ นี่ก็จะแนบสนิทกันเลยนะครับ โยกก็ไม่เคลื่อนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ